สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ให้การติดตามรับชม อุ้มยอดรักชาแนลค่ะมื้อนี้อุ้มก็มีเรื่องมีเล่าวนะคะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะค่ายโตเกียวเพิ่นรับงานค่ะ อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ หนึ่งในนั้นพี่ก้องวายุก็ไปร่วมทำการแสดงด้วยนะคะ เพิ่นยกไปเบิดค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง ถามว่าพ่อก้องวายุมีเซอร์ไพรส์หยังวะติ เซอร์ไพรส์หยังวะติพี่น้อง โอ้ยข้อยอยากให้พี่น้องเห็น ว่าเซอร์ไพรส์หยัง พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องสิปลื้มปริ่มนะคะเนาะดีใจแทนพ่อก้องนะคะเนาะ เซอร์ไพรส์หยังวะติไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
เสื้อผ้าชุดน้ำมันสามสี่สี่ชุด
ยังตาไหม หน้าตา
เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะ
เขินไงมีแต่คนหล่อๆสวยๆที่เขาเขินดิล่ะ
เขิน
เขาเขินคนหล่อคนสวย
ยิ้มหน่อยเร็ว ไปไหน เออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวยิ้มก่อน ยิ้มก่อน อะไรไปไหน กินหนมไหม
น้องเหรอคะ ฟังออกนะคะ
เอาบอก น้อง
ว่าวได้โลดเลยค่ะ
วิดีโอไว้เลยวิดีโอไว้
บายบายป้าดิ
น้องฟังออกน้องปั้นข้าวเหนียวแซ่บ
เฮ้ย มองป้าจ๋านี่
มาหาคุณปู่จังหล่อลูก
โอ้ยปู่จังรับขวัญหลาน
ไม่มันหอน
เขินอยู่
ตัวอย่างยาว
สูงมาก
เสื้อผ้าชุดน้ำมันสามสี่สี่ชุด
ยังตาไหม หน้าตา
เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะ
เขินไงมีแต่คนหล่อๆสวยๆที่เขาเขินดิล่ะ
เขิน
เขาเขินคนหล่อคนสวย
พ่อนอนไปยัง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หยังวะตีค่ะ เซอร์ไพรส์คือพ่อก้อง ได้เจอกันกับน้องก้าวนะคะเนาะ ลูกชายคนโตของพ่อก้องค่ะ ดีใจนำพ่อก้องเพิ่นก็อุ้มลูกได้ค่ะเพิ่นอุ้มน้องก้าวเนาะน้องก้าวก็ให้อุ้มนะคะคนอีหยังคือกันคักเนาะพี่น้องปานเลข11เนาะ อุ้มไปยิ้มไปแหละพี่น้องเฮาผู้เป็น FC เพิ่นเบิ่งไปก็ยิ้มนำล่ะค่ะ จังไดกะขอบคุณพี่น้องนะคะ FC ทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุนค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะสนับสนุนก้องวายุนำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นกสิได้เลี้ยงดูลูกนะคะ3คนนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะฉายาเพิ่น หนุ่มก้องวายุ พญาเซิงนะคะพี่น้อง <laughs> จังใดก็เป็นฉายาเพิ่นเด้อค่ะเด้อจังใดเพิ่นกะ เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะเนาะเป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะทั้งในเรื่องครอบครัวและหน้าที่การงานค่ะยังไงก็ฝาก FC แม่ๆพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ พี่น้องสามารถนะคะคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC โตเกียวมิวสิกนะคะที่ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะเพื่อสิจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะที่อุ้มยอดรักชาแนลสิลงมาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามไว้เลยเด้อค่ะหาอุ้มลงคลิปใหม่กระดิ่งกระสิสั่นติ้ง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 นะคะให้พี่น้องกดเข้าไปเบิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ได้อพี่น้องขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ